สวยมากเลย
โควิดไม่มีหรอกที่เนี่ยไม่ต้องใส่หรอกแมส
เออใช่
เนาะ
เออ
เพราะมันเออเนี่ยโขดหินเนี่ยปุ้น
มันร้อนบรรยากาศมันเหนื่อย
สวยพี่
โขดหินสวยวะ
เอาไหมพี่ใคร
ไปที่ไม่เราเลยไปใกล้ๆดิ แล้วได้ภาพสวย อ้าวทำไมรถไม่พาลงตรงนี้วะ
แล้วก็นั่นน่ะสิเมื่อกี้ป้าเขตก็ยังพูดว่าทำไมรถไม่พาลงมากันตรงนี้เลยเนี่ยแฮะ
เขาอยากให้เราเดินเองเขา
อ๋อให้เดินมันเป็นจุดชมวิวไงนะ
ก็เลยเบื่อเจ๊แก่สงสัยจะใช่
แยกกันไปมั่ง อย่าไปรวมที่เดียวกัน
ขับรถเก่งว่ะไอ้ฝรั่งนี้
โอ้ยนี่ไงมีกังหันด้วย
แมน
โอ้ยสวยว่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปุ้มถ่ายเสร็จแล้วเรารีบลงไลน์กลุ่ม
ไว้เขาให้แค่ตรงนี้ข้างในเข้าไปไม่ได้ละ
ไหน เออไม่เป็นไรเราก็เอามุมนี้แหละ
กั้นรั้ว
มีกังหันลมด้วยนะคะท่านผู้ชม วันนี้สามสาวเรามานะคะดูแต่ละสาวก่อนนะคะ สาวพี่ปุ้ม สาวพี่เขียดเนี่ยค่ะ โอ้โหกรีดการ์ดน่าดูเลยค่ะ เห็นทะเล เห็นไหมคะท่านผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่อง มาดามเปิ้ลไม่อยากเหลา เอ๊ะ
มีนี่ด้วย ไอ้ซับบอร์ด
สวยไหมคะท่านผู้ชมคะ
เราไปตรงนี้เหรอเขาไป